ไปกินเนื้อฮิดะกันครับ
สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่สนามบินชูบุซินแทที่จังหวัดนาโกย่า ตอนนี้รูทนี้เรา จะออกเดินทางจากสนามบินซินแทนี้แล้วก็ ไปกินข้าวก่อนที่เมือง Takayama รูทนี้เราจะไป Takayama คามิโคจิ มัตสึโมโตะ ก็เราก็จะไปที่คูคัตสึออนเซ็น จากนั้นเราก็จะเข้าไปที่ เอ่อ ทะเลสาบคาวาคุจิโกะ ฟูจิเพื่อไปดูภูเขาไฟฟูจิ แล้วเราก็จะเข้าไปที่โตเกียว ตอนนี้เรานั่งรอกระเป๋าอยู่ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะเดินทางกัน แล้วไว้เจอกัน ตอนนี้กระเป๋าน้อย เดี๋ยวตอนขากลับเนี่ยกระเป๋าจะตุงหมด
เป๋าน้อยเพราะอะไรเขาเขาให้น้ำหนักแค่นี้
ทำไมอ่ะ
ก็ยี่สิบสามอ่ะ อีใบเนี้ยเข็นยากอ่ะช่วยเข็น
อ่ะสวัสดีผู้ชมก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องตั้มวันนี้เรามา
ชื่อตั้มนะครับ
อ่ามีอะไรฝาก
ฝากดูแลกันด้วยครับ
ฝากดูแลหาอะไร
ดูแลซึ่งกันและกันครับ
เออเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
อ๋อ อ๋อ
อ่ามาแล้วรถตู้ แล้วยืนตรงนี้ อ่า
เฮ้ย
นี่ไปทำสีรถตู้มาใหม่หรือเปล่าวะทำไมมันเงาเงาวะ
อ้าวเฮียเราก็ต้องปรับปรุงนะครับ
แล้วเมื่อไหร่ซื้อใหม่อ่ะ
จะให้ซื้อใหม่เหรอ เดี๋ยว
โธ่
จะให้ซื้อใหม่เลยเหรอ เฮียเดี๋ยวค่อยว่ากัน
สวยไหม
สวย
มันบรรยากาศเก่าๆมากับทัวร์ก็ไม่ได้ลัดเลาะแบบนี้ มากับโชเฟอร์ก็หลงไปหลงมาแม่งอยู่ตรงนี้
เห็นไหมเฮีย
ไหน
ข้างหน้า
ร้านเคียวยะนะครับวันนี้เรามากินเนื้อฮิดะ ต้องจองนะครับร้านนี้ อ่ะไปเชิญ จอดรถหน้าร้านเลย
จ้า ไอ้นี้มันมีมิก
เปิดครับ
โอ้นี่แปดร้อยไอ้แปดพันเลยเหรอ อันนี้ เอ ห้า hida special
เบาๆหน่อยเฮ้ย ซีฟู้ดเขาก็มี
นี่ Japanese food เอ้ย Japanese first อยู่นะ
ไม่ได้มีแต่เนื้ออย่างเดียว
มาเป็นเซตเลยไหม
เทฟรีเลย เอาแต่ฟรี แน่นอนจริงๆเลย
はい、シーフードマウンテン。あ、お盆邪魔じゃない？
そうだね。
เอามีกุ้งเทมปุระด้วยเหรอ
ขอเกลือ
หยิบมาดิ เขาย่างไงอย่างนี้เลย
เป็นเรือเนี่ย อ่าโอเค
โอ้ข้าวน้อยนิดเลย
แค่นี้แหละกำลังดีแล้ว
อ่า ไฟลุกผักดองจ้า
อืม
เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ
มันเนื้อฮิดะย่างบนใบโอบะใส่
กินเลยครับกินเลยกินเลย
อร่อยนะ
อืม
อร่อยมาก
มิโซะเดี๋ยวขอชิมก่อน
ครับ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  อืม อืม
อืมอันนี้จะออกเค็มๆนะ
กินเลยกินเลยกินเลย
ถ้าไปทัวร์เขาก็จะให้กินแบบนี้แหละ
อ๋อเหรออ๋อ
อ๋อตั้ม อ๋อเหรอ
ครับ
แต่เขาก็จะมีเนื้อให้ ไม่ต้องหลบแล้ว
เฮีย
หนึ่งสอง
โอ้โห
เดี๋ยว
อืม
ตกใจหนึ่งนะ เดี๋ยวท้องเสีย
มันหนา
กินไม่ได้เหรอ
มันหนาจัด
ไม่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 
ไฟไม่แรง
เธอกินของดิบอันนี้มัน
ไม่ต้องย่างตรงนี้
ก็กินได้ยังไงเฮีย
อืม
อ่า
เป็นไง หอมไหม
ไม่เหนียว
เห็นไหม
แต่แร่บางกว่านี้น่าจะอร่อยนะ
ไม่มันบางไม่อร่อยมันต้องหนาสิ
บางไม่อร่อย
อืม
ถ้าเป็นสเต็กบางไม่อร่อย
เห็นไหมหลุยสั่งบางหมดก่อนเพื่อนนั่นน่ะ
ล่ะ อ่า
เอาต่อไป
อ่ะ ค่าเสียหายวันนี้ตึ๊ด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 สามหมื่นห้าพันเยน กินเงินแบบโอ้โหแหลกลาน เป็นเงินกี่บาท
สามพันห้า
อ่ะเดินทางต่อ อ๋อทางเข้าอยู่นี่โหทางนี้สวยสวย ชื่ออะไรนะที่นี่ตั้ม hikarumuseum มีใครรู้มั้งว่า Takayama ก็มี museum แบบนี้ด้วย จะแนวแนวอียิปต์หน่อยนะเนี่ย คืออะไรเนี่ยที่เนี่ย
เฮียพามาเนาะ
ฮะ
เฮียเป็นคนเลือกมาเนาะ
อ้าวเหรอ
เฮียก็ต้องจำใจมานั่นแหละ
โหสวยไว้ตรงนี้
พอเป็นคนอยู่
โห เหลือเชื่อเลย Takayama ก็มีแบบนี้ด้วยเว้ยหลุย สวยครับดูสิ กี่บาท
คนละ
คนละพันเยน
คนละหนึ่งพันเยน
เด็กสามร้อย
เอาเอาไป
พิพิธภัณฑ์รวมโลกน่าจะรวมโลก รวมโลก รวมโลก
เฮ้ยแต่คนญี่ปุ่นเขามากันเยอะนะ ขึ้นทางนี้ โอ้โหสวยกว่าที่คาดไว้อีก โอ้โห ทีเล็ก มีทีเล็กด้วยเว้ย
ข้างนอกมีอีก
โอ้ hikarumuseum มีอย่างงี้ด้วยเว้ย
ฟังไม่ออกอะ
โอ้โห มีอะไรแบบนี้ด้วยนะเนี่ย คืออะไรพีระมิดชนเผ่ามายัน
เดินเข้ามาอีก ฝั่งนี้แดดแรงด้วย
ฝั่งนี้สวยกว่า โอ้โห ดูสิครับ takayama เมืองเก่าแต่มีแบบนี้ด้วย โอ้โห สวยครับ โอ้โห ฮิดาโนซาโตะ ตั๋วยังไม่มีเลยเข้ามาซะละ โอ้ นี่ถ้าใบไม้เปลี่ยนสีแล้วสวยเลยนะเนี่ย นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เขาจุดถ่ายรูปไง
แหมเขาปรับกล้องให้นี่ดีมากเลย ใช่ไหมเฮีย ขึ้นเนี่ย ดีขึ้นเนาะ อีกลูก แรม
คล้ายๆหมู่บ้านชิราคาวาโกะที่เราไปกันนะ ไอ้มุมนี้สวยหลุย ไป โหย้อนแสง
นี่สวยนี่สวย
ทำเป็น อ่ะ Louis Louis ครับ
กลับมาเป็นครั้งที่สาม
ขอห้าคนนะครับขอห้าคนหน่อย เนี่ย มากินเหล้ากัน
ไหน
ซูชิ ตามคำ ไปเซมเบ้อ่าใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ร้าน อันนี้ มันมีสองร้านมีร้านอ๋ออีกซอยนู้นซอยนู้น
อ่าใช่มีสองร้าน
ฝั่งตรงข้ามร้านเซมเบ้ก็มีอีกร้านนึง
ไหน ไม่ไม่น่าใช่ซอยนี้ว่ะ
นี่ผมกินร้านเนี่ยวันนั้นน่ะ
เหรอ อันไหนอะทาเกร้านนี้ไง
เย่
โหตาย
เจ๊ โอ้โห
มาเร็ว โอ้โหคนเพียบเลยเฮ้ยนี่ไง เขาชิมกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่คนเพียบเลย กดถ้วยนี่กด
เนี่ยซื้อแก้วเนี่ยเนี่ยซื้อแก้ว
กดถ้วยนี้ก่อนไงถ้วยไปชิมอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเอาเอา
ห้าร้อยเยนได้หกหกอันได้หก หกเหรียญ แล้วก็แถมแก้วด้วย
อันนี้แถมแก้ว
หรือว่าแค่เหรียญ
เหรียญอันนั้นแก้วอยู่นู่นต้องไปหมุนเอานู่น
ห้าร้อยเยนหก
จะได้กินเหรอ
ไม่ได้กินอันนั้นชิม
ได้
เยอะ
ส่วนมากส่วนมากเขามีแต่คนยืนดู
ใช่ใช่ โอเคโอเคซื้อนี่ก่อน ทำอะไรเฮีย อ๋อเงินออกมา
ไอ้ตั้มกดถ้วยนี้
โอ้ยหยิบไม่ขึ้น
อ่ะเราแลกถ้วยมันจะสุ่มไง
ครับ
แล้วแต่ว่าจะได้ถ้วยลายไหนอ่ะกดมาเอาถ้วยมาอันนึง หมุน ไม่เคยเล่นกับกระป๋องไงวะ เออ
เย็นเย็นเลย
เดี๋ยว
ให้เฮียไป
เอากี่ใบ
ใบเดียว
ทีนี้เราก็เอาเหรียญที่เราแลกมาเมื่อกี้นี้ หยอด หยอดว่าเราจะกินอะไร พอมันขึ้นไฟมาแค่นั้นน่ะ อันนี้เป็นเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็น
ยูสุยูสุส้ม
ยู ยูสัว ก็ลองดู แค่นี้
เอาชิมครับชิม
แล้วก็กินได้เลยเหรอ
โห อร่อยว่ะ อร่อยอันนี้อร่อย
เนี่ยอร่อยอร่อย
โกใส่ตังค์ก่อนดิ
จะตังเหรียญนี่เหรอ
เออ เออใส่เข้าไปดิ
เอาไปขึ้นแล้วโอเคกดเลย
ตังค์ไม่ใส่จะกินเขาฟรีอีกกู
โอเค
อ่าชิมดิเฮ้ยอร่อยอันเนี้ย
มันคนละอันกันกับอันนี้นะเฮีย
ขวดไหนวะ
โอ้โหเอาอ่าอ่า
อร่อยเลยอร่อย
นี่เฮียนี่
อร่อย
แพ็กเกจอันนี้แพ็กเกจอันนี้ นี่ไม่ใช่ซื้อหยิบได้เลย
ฮะ อร่อยอร่อย
ดูดูฝรั่งอร่อย
ลองดิผมกินแล้ว กินง่ายที่สุดเลย
อืมอย่างกับกินน้ำเลยมันเนตอะไรพวกนั้นเลยอ่ะขอกินอีกได้ปะ
อร่อย นะ อันนี้ซื้อกลับบ้าน
มีแบบ
อันนี้จะแอลกอฮอล์แรงหน่อยแต่ก็ ดีนะถือว่าดี
เฮียเป็นนักรีวิว
ชักแล้วได้เรื่องแล้ว
ตะกี้ตัวเองกินอันนี้เหรอ
อันนี้ครับ
อันเดียวกันปะ
อันเดียวกัน คืออะไรคือแรง
แรงออกจมูก
อ๋อแรง โอเค
อันนี้อะไรตั้มดูดิ
อันนี้จะเป็นกลิ่นใบโมมิโมมิจิครับเฮียกลิ่นกลิ่นเมเปิ้ล
เมเปิ้ลนะเดี๋ยวเราลอง เสียงอะไรวะ มัน
แรง
โอ้โหอันเนี้ยมันมาตั้งแต่อ่อนแล้วค่อยๆเข้มขึ้นว่ะ อืม
ไปครับ มีกลิ่นไหมกลิ่นเมเปิลไหม
ไม่มีเลย
เอาไม่มี
แรง
แรง แรงทั้งนั้น โอ้โห
ไม่เมาหรอกกินยังไงก็ไม่เมา
จะซื้อจะไป
จะไปกินตอนไหนวะ สรุปซื้อสาเกส้มยูสุสองขวด แล้วอะไรอีก
ไปไหน
เดี๋ยวเราวนเข้าอีกซอยหนึ่ง ปิดหมดแล้วมั้งดังโง่ โอ้โห ซอยนู้นเว้ย
ซอยไหนเฮีย
ซอยนู้นหรือซอยนู้นวะ
เขาจะรู้เปล่าไอ้ตั้มอ่ะ
すみません。カレー一つです。อ่ะหยิบいくらですか？
ร้านนี้เหรอ อย่ากินเลย เฮียกินเลย
เอ๊ะ แบงค์ร้อยหายไปไหนหมดวะ จะตมาแต่ไหน
ฮัลโหลครับเฮียโจย
เฮ้ยกินเขาไปแล้วไม่มีตังค์จ่ายทำไงวะ
เฮ้ย
จ่ายนั่นแหละ ให้เขาทอนมา
สามหมื่นหกสามหมื่นหกสามหมื่นหก ใช่
อืม เค็มเค็มกรอบกรอบเลย
ไม่เอา เลยเพิ่งกินเนื้อ
เดี๋ยวผม
อืมใช้ได้นะ เนื้อมันจืดๆแต่ผิวที่ครอบมันน่ะเค็มเค็ม
ก็มันซอยซอสอะ
อันนี้ปกติมันขยับได้นี่หว่า โทรศัพท์ เออร้านนี้ร้านนี้โอ้โห
ใช่ร้านผิด
ร้านนี้ร้านนี้ไอ้หลุยไปต่อคิว วันอะไรอะทูดิ
すみません。
ยืมเนี่ย
二つ。
อ่ะหยิบไปชิ้นหนึ่ง ชิม กินทั้งวันเลยวันนี้ เอ้ยอย่าอย่าทำหล่นนะเว้ย ใส่ปากเลย ไอ
ไม่ชอบซื้อตะเกียบเหรอ้ ไม่ชอบซื้อตะเกียบเหรอ
เฉียบบาง
ขอวางก่อนหนัก
ชิม
นะ
ตั้งมาก่อนตั้งมาก่อน
เป็นไง เอ้ยป๊าป๊าด้วยคำหนึ่ง
เอารีวิวดิ
โอ้สุกไหม
โชคเด้เขาเบิร์นแล้ว
เอาเฮีย
ข้าวมันแฉะติด
เอาแนวนอนหน่อยเฮีย
เออ
โอ้ยอย่ามือสั่นอ๋ออ๋อ แล้วทำไมนี่เหลือข้าวไว้อะ
อืม เหนียว
อันพรีเมียมอ่ะ
อืม
เหนียวไหม
อร่อยไหม
อร่อย แต่เหนียวไม่มาก
ตู้เนื้อย่างตะกี้ที่ปิ้งไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ได้ได้อันนั้นสุดยอดกว่า
ตะกี้แต่ไปกินเสียบไม้พันสอง
แล้วเฮียก็ไม่ได้กินนะ เนื้อย่าง
อืม เหนียว
อันพรีเมียมอ่ะ
อืม
เหนียวไหม
อร่อยไหม
อร่อย แต่เหนียวไม่มาก
โรงแรมคืนแรกวันนี้
ต้องปกติ ไปไหน ผมว่าต้องป
คืนนี้นอนนี่ชื่อโรงแรมโฮโชคาคุ takayama อยู่ในเมืองเก่านี่เลย เป็นเลียวกังนะครับ
ห้ามคุณหก
เดี๋ยวไปดูที่ห้อง
Very nice.
เอาเด้งกี่วะ
Excuse me, please.
ห้องพักคืนนี้โฮโชคาคุ takayama ทำไมมันเล็กจัง สองหมื่นหกพัน คืนนี้ อยู่ในเมืองเก่าเลย ก็แค่พิเศษก็คือมีออนเซ็นส่วนตัวเท่านั้นเอง โอ้โห หนาว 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 เดี๋ยวจะให้ดูวิว วิวเมืองเก่าของเมือง takayama ตรงนั้นคือสะพานแดง บริเวณนั้นคือเมืองเก่า โรงแรมตั้งอยู่บนเนินเขา
โอ้เย็น
แพงเพราะบ่อนี้บ่อเดียวเลย โอ้โห
ร้อนไหม
ร้อนจื๋อ โอเคเลยใช้ได้ เราก็มาดูห้องน้ำคืนนี้ อ๋อ ส้วมแยก
ตามที่นอนตรงไหนอ๋อจะได้เปิดกระเป๋าถูก เอาจานมาแล้ว
แคบเนอะ แคบกว่าทุกที่ที่เราไปนอนอีก คือมีดีแค่อ่างอาบน้ำเท่านั้นอีก
ฟังเป็นเล่นแต่
อ่ะ ไข่ไซกีมื้อแรกของโรงแรมวันนี้ สองหมื่นหก นอนคืนนี้
ฟังอะไรอ่ะ แม่ไม่ได้ยินแม่ตั้งใจฟังเขาอยู่ก็เป็นแบบ
มันอย่างนี้เหรอ
มันจะไฟแลบเดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษดูฟังไม่ทันเลย
อะไรก็มา ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น เป็นไง
น่าจะมันภูเขาป่ะ
ไหนไข่ตุ๋น
นั่นน่ะที่หลุยคีบอยู่อะ ชิมก่อน
เต้าหู้
มันเหมือนมันภูเขาอะ
อ๋อเหมือนมันภูเขา
มีมันภูเขาด้วยเหรอ
ไม่รู้มาคืออะไร
เราไม่ได้อยู่
อืมมัน
อากิตะ
เนาะเว้นไปได้อ่ะรีวิวแต่ละอย่างให้กินก่อน
มาเซตที่สอง ซาชิมิ กับน้ำซุปเห็ดอะไรเนี่ย ชิตาเกะใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะ
ซุปเปอร์แห้ง
ปลามันโอเค
เห็ดชิตาเกะ เห็ดที่หอมหอม
อ่า
อันนี้คล้ายๆพุดดิ้งส้ม
เอาแล้วนะ
hidabeef
Yeah.
อ๋อโอเคโอเคโอเค
Okay. Yeah. You can put one by one here. Then after that, next vegetables. Okay. You can use uh, hida beef oil for vegetables. Okay, thank you. Then after that,
มา อ่ะพริกหน่อย โอ้โห เอ ห้า นะเว้ย นี่ไง เอ ห้า อื ไอ้ตั้ม อ่า Louis ชิมเนื้อซิเป็นไง
แกงพี่ตั้มแกง
นี่อะไร ก็คือข้าวอะแหละ กินกับเนื้อ
ข้าวอบเก่าได้
อ๋อข้าวอบเกาลัด
ฟักทองอร่อย
เออฟักทองอร่อยนะ
หวานมาก
จิ้มเกลือก็อร่อยแล้วนะ ควันเริ่มมาแล้วครับ อ่ะ กินข้าวกันก่อนครับ